ข้อศอกกับ tricep bicep หมุนอย่างนี้ได้ด้วย นี่ที่ผมเซอร์ไพรส์เรื่องหนึ่งเลยคืออะไร คือเรื่องข้อต่อเขาซ่อนนะฮะ สวัสดีชาว Inringz ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีชาว follower ของแฟนเพจ Wrestling Fix Thailand ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็นฟิกเกอร์มวยปล้ำเปลี่ยนอารมณ์มาเป็นผู้หญิงบ้างนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าเป็นผู้หญิงแบบระดับตำนานนะฮะตำนานนักมวยปล้ำของ WWF หรือ WWE กันเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็คือ Chyna Elite WrestleMania 37 นะครับ โอ้โห ผมบอกเลยนะ เคยมีแวบๆจะคิด custom ตัวนี้ขึ้นมาเล่นนะฮะ แต่แบบไม่รู้จะไปหาหัวที่ไหนจะทำหน้าให้มันเหมือนยังไงนะฮะ ก็เลยโอ้โหใหญ่เลย เพราะว่าตอนแรกเข้าใจว่าจะไม่มีทำมันแน่ๆนะฮะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่า Chyna ออกจาก WWE ทำไมเนาะมันก็เราก็โอ้โห มันเป็นไปไม่ได้อะที่จะมีฟิกเกอร์มวยปล้ำของ Chyna นะครับ จนChyna ก็ตอนนี้เสียชีวิตเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องrest in peace Chyna ด้วยนะครับ แล้วก็จนผมเชื่อว่าฝรั่งอะเนาะพอมันแบบเนี้ยเขาก็คงแบบลืมๆกันไปอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาคงไม่ได้ถือสาว่าความอะไรกันไปกันมาอย่างเงี้ยนะก็เลยให้ Chyna เนี่ยนะครับอยู่ใน Hall of Fame ด้วย แล้วก็มีการผลิตของ Chyna มาขายเพื่อรำลึกถึงด้วยนะครับนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีโชคดีของชาวแฟนคลับแล้วกันแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ Chyna เองหรือแฟนคลับ WWE เนาะที่มีโอกาสได้เล่นหรือว่าได้สะสมนะครับของเกี่ยวกับ Chyna เนาะซึ่งผมรอมานานนะ ตัวแรกก็จะเป็น Chyna ที่เป็น Elite 2 Pack แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับ <laughs> ผมไม่ได้อยากได้ Triple H นะครับ ผมก็เลยรอที่เป็นเดี่ยวๆเนี่ยจะมีไหมว่ามีด้วยเว้ย WrestleMania 37 นะครับ แล้วก็เป็นในชุดของ WrestleMania 17 นั่นเองนะครับก็เบิ้ล77 นะ ไม่ใช่งวดนี้นะครับนะผมไม่ได้มาใบ้หวยแต่อย่างใดนะอ่ะไม่เป็นไรนะ ก็อะไรประมาณนี้แหละนะครับ เราก็เลยมีฟิกเกอร์ Chyna มาเล่นกันแล้วผมต้องบอกก่อนนะว่าก่อนผมรีวิวอ่ะผมแกะมาชื่นชมแล้วโอ้โหมันใช้ได้นะเดี๋ยวมาดูว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าเรามาดูกล่องกันก่อนนะครับ กล่องก็จะเป็น WrestleMania 37 แบบ ก็เป็นกล่อง Elite ทั่วไปเลยนะครับนะ แล้วก็เราก็จะเห็นแบบมีรูป Chyna มีwindow เขาเรียกอะไรนะ ใสๆอ่ะพลาสติกใสให้เราเห็นข้างในนะครับนะนี้ด้านข้างกล่องนะครับ ด้านหลัง อ่ะถ้าใครอยากจะดู detail เพิ่ม pause เลยนะครับนะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับประมาณนี้และนะครับก็นี่คือ Chyna นะครับซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าแกะมาดูกันเลยดีกว่าว่า Chyna ตัวนี้นะครับจะมีอะไรให้เราได้ประทับใจบ้างไปดูเลยครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า Chyna ตัวนี้นะมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยแล้วก็ อ่ะตัว <laughs> นะถ้าไม่ได้ตัวไม่รู้จะซื้อมาทำไมนะครับนะแล้วก็มีมือให้นะครับมือเปลี่ยนนะก็มือที่ติดมาเนี่ยจะเป็นมือแบบมือถือของนะครับแต่มือเปลี่ยนเนี่ยจะเป็นมือกำมือชกหมัดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ทางนี้เราจะเห็นมีเข็มขัดนะเป็นเข็มขัด Women's นะครับ Women's Champion นะครับ แล้วก็มีเป็น Build a Figure นะฮะของ Paul Ellering มีแขนแล้วก็มีอันนี้ตัวอะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับนะดังนั้นก็เดี๋ยวทีนี้นะฮะเรามาดูแกะมาดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในเนี่ยพอแกะออกมาแล้วจากถาดนะฮะจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับเอาละครับเรามาดูกันที่ฟิกเกอร์ของ Chyna กันเลยนะฮะว่าโอ้โหมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยอย่างที่พูดไปแล้วเนาะว่าเป็นชุดใน WrestleMania 17 นะครับแล้วก็ มันจะเป็นชุดสีม่วงนะครับอันนี้คือเบื้องต้นก่อนเนาะอ่ะนี้ผมอยากรีวิวตรงหน้าให้หน่อยนะครับนะ ว่าเขาจะเป็นลักษณะของTrue Effect นะมันจะทำได้ค่อนข้างเหมือนเลยทีเดียวนะครับ True Effect ก็คือเหมือนกับใช้เทคโนโลยีที่แบบมันจะทำให้แบบ จากสมัยก่อนเนี่ยโมเดลเนี่ยเวลาเรา เวลาพวก บริษัทเขาทำเขาจะมีการแกะโมใช่ไหมฮะแต่นี้มันจะมีแบบเทคโนโลยีพิเศษที่ทำให้มันดูเหมือนจริงมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะมี True Effect ให้ด้วยนะครับ ก็ดีเลยนะผมบอกเลยนะครับตัวนี้นะถึงขั้นต้องเก็บกันเลยทีเดียวนะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยพอมันฟูๆยาวๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้การขยับเนี่ยยากนิดนึงอันนี้ก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับนะ แต่โดยรวมเนี่ยผมก็โอเคนะครับผมก็โอเคอยู่เพราะว่ามันก็เป็นปกติอยู่แล้วสำหรับโมเดลที่ มีผมอย่างนี้นะครับแล้วก็มีคาดผมให้ด้วยนะแต่ว่าเอาออกไม่ได้นะมัน paint ไปเลยนะครับอันนี้คือ มันติดไปเลยอะนะไม่ใช่ว่าดึงออกแบบพวกแบบฟิกเกอร์บางตัวนะครับนะอ่ะก็รีวิวหน้าสวยใช้ได้เลยนะครับอ่ะทีนี้มาที่ลำตัวกันบ้างนะครับก็ ชุดเนี่ยก็คือทางเสื้อแล้วก็กางเกงเนี่ยนะฮะมันจะเป็นสีม่วง ซึ่งผมเคยเห็นช่องฝรั่งเขาจะบอกว่า จริงๆแล้วมันจะวิบวิบหน่อยมันจะ bling bling อ่ะนึกออกไหม ผมเรียกเขาเรียกอะไรนะแวบแวบอ่ะ มันจะมีความเงาเงา เลื่อมเลื่อมหน่อยอะไรเงี้ย แต่ในขณะที่นี่เป็น Mattel เนาะงาน Mattel ที่เป็นprice range อยู่ที่ประมาณ20กว่าเหรียญเนี่ยผมคิดว่า มันอาจจะต้อง drop เรื่องนี้ไปนะครับนะด้านหลังก็จะเป็นงี้ นะครับ โอเคนะส่วนรองเท้าก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นสีดำปกติ นะครับโอเค แต่ถามว่าโดยรวมเนี่ยผมรู้สึกว่าหุ่นตัวนี้นะครับก็เป็นหุ่นที่ ผมพูดไงดีเป็นฟิกเกอร์ที่ผสมผสานระหว่างหุ่น ฟิกเกอร์ที่เป็นผู้หญิงกับผู้ชายไว้ได้ค่อนข้างลงตัวคือไม่ใช่ว่า <laughs> Chyna เพราะเขาแบบเป็นผู้ชายอะไรอย่างงี้นะแต่หมายถึงว่า ด้วยกล้ามเนื้อดีกว่าผมใช้ว่ากล้ามเนื้อของ Chyna เนี่ยเราจะรู้กันถ้าเกิดเป็น คนที่ดูมวยปล้ำแฟนมวยปล้ำยุค 90 เนี่ยจะรู้เลยว่า โหมวย Chyna นี่สามารถแบบ ได้แชมป์อินเตอร์อย่างเงี้ยเนาะสู้กับคริสเจริโก้ได้ Power Bomb เอ็ดดี้เกเรโรก็ทำมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับนะเจฟเจเรตอะไรเงี้ยนะสู้กันมาหมดแล้วนะฮะดังนั้น Chyna เขาจะแข็งแรงนิดนึงนะครับนะแล้วก็เท่าที่ผมเคยจับหุ่นของฟิกเกอร์ผู้หญิงเนี่ยนะครับมันจะมีข้อ ต้องยอมรับนะว่ารุ่นหลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้จับนะครับแต่ว่ารุ่นแรกๆที่จับมาเนี่ย articulation จะน้อยมากแต่วันนี้เดี๋ยวมาดู articulation ของ Chyna กันเลยนะครับอ่ะ มาที่เรื่องของการขยับหัวก่อนนะครับ หัวก็อย่างที่บอกไปตอนต้นเลยนะครับว่ามันขยับน้อยมากน้อยเนี่ยน้อยนะครับขึ้นลงนะแต่ว่า หมุนก็จะ ได้อยู่บ้างนะครับนะแต่จะติดผมหน่อยแต่ถ้าฝืนก็ได้ฝืนก็ได้ฝืนหน่อยก็ได้นะครับโอเค ลำตัวนะครับลำตัวพับ ข้างหน้าได้ ข้างหลังได้เยอะฮะเยอะอันนี้คือเซอร์ไพรส์ผมมากนะจากที่ผมไม่ได้จับ โมเดลมวยปล้ำผู้หญิงมานานมากนะครับนะแล้วก็ไปด้านข้างได้ด้วยนี่อันนี้คือเซอร์ไพรส์คือเอาง่ายๆแทบจะเหมือน Ultimate Edition เลยเรื่องของลำตัวนะแทบจะเหมือน Ultimate Edition แบบที่ผมเล่น Brock Lesnar หรือพวกแบบอะไรที่ผมรีวิวไปแล้ว Edge อะไรเงี้ยใช่ไหม ค่อนข้างได้เลยนะฮะและเราได้เยอะด้วยไปข้างหลังเนี่ยได้เยอะด้วยค่อนข้างประทับใจนะครับ ทีนี้มาดูส่วนแขนกันบ้างนะครับนะแขนก็หมุนนะครับ360องศา แขนกลางได้นะครับ Tricep Bicep หมุนได้นี่นะครับหมุนได้และทีนี้ศอกงอได้แต่มี articulation ที่ซ่อนมาฮะใน Chyna ตัวนี้ที่แบบElite แม้กระทั่งผู้ชายก็ไม่ค่อยคุ้นเคยแต่นี้ผมไม่รู้นะว่าอันนี้คือเริ่มต้นที่ Chyna หรือว่าจะมีรุ่นใหม่ๆออกมามันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็คือตรงเนี้ยฮะตรงข้อศอกอ่ะคือข้อศอกกับ tricep bicep หมุนอย่างนี้ได้ด้วย นี่ เห็นไหมไม่รู้เห็นป่ะนะอ่ะนี่เดี๋ยวอ่ะอย่างเงี้ย เห็นไหมแล้วก็อย่างเงี้ย เนี่ย เห็นนะ อันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับนะแต่ว่า อีกหน่อยผมอยากให้มันเป็น double joint ซึ่งได้ข่าวมาว่าจะเป็น double joint แล้วนะแล้วก็ข้อดีของการเป็น double joint อันนี้เสริมนิดนึงแล้วกันข้อดีของถ้านักมวยปล้ำอ่ะ มี double joint ตรงศอกนะครับ ข้อแรกเลยคือโอเค เรารู้กันอยู่แล้วว่าท่าทางอะไรมันจะเหมือนขึ้นถูกไหมฮะ แบบอย่างเช่นผมเล่น Randy Orton เนี่ยการ RKO เนี่ยแขนก็จะแบบรัดรอบคอเนี่ย ได้ง่ายขึ้นนะ นี่คือเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องที่สองอะเวลานักมวยปล้ำอะถือเข็มขัดแชมป์นะครับ ถือเข็มขัดแชมป์มันจะสวยขึ้นสมมติว่าอ่ะเดี๋ยวอ่ะผมขอ spoil เรื่องเข็มขัดแป๊บหนึ่งนะอ่ะจริง ๆ อันนี้เดี๋ยวผมค่อยรีวิวนะ แต่ว่าจะให้ดูเห็นนะ สมมุติเราจะถือเข็มขัดแชมป์เนี่ยเห็นนะ คือนักมวยปล้ำมันต้องมือเขาต้องมาถึงมาโอบถึงตรงนี้ plate ตรงนี้เลย แต่นี่มันได้แค่นี้นะครับ แต่ถ้าเป็น double joint มันจะขึ้นมานี่เลยนะครับ มันจะเหมือนกว่าเนาะดังนั้นเนี่ยในมุมมองผมคิดว่า double joint ของศอกสำคัญนะครับ แต่ว่าน่าจะเร็วๆนี้นะ เราน่าจะเริ่มได้เห็นนะครับ เห็นกับ เหมือนเริ่มมี Bray Wyatt Elite 85 แล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะครับนะอ่ะโอเค เสริมเรื่องจอยไปนิดนึงอ่ะมากันต่อตัวนี้ดีกว่านะครับอ่ะดูมือฮะดูมือ มือนะฮะก็หมุนได้แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ขยับขึ้นลงได้ด้วย นะครับช่วยคอมเมนต์หน่อยถ้าใครมีโมเดลผู้หญิงรุ่นหลังๆฮะมันขยับขึ้นลงได้ไหมผมไม่เคยเช็คเลย นี่แทบจะเป็น Chyna นี่แทบเป็นตัวแรกในรอบกี่ปีอะที่ผมซื้อ Mattel ผู้หญิงอะเออนะครับนะดังนั้นผมไม่ทราบข้อมูลตรงนี้จริงๆนะช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือทางด้านของลำตัวแขนอะไรอย่างนี้เนาะก็ขยับได้ตามที่ว่าไปเลยนะครับอ่ะมาดูลำตัวนะครับก็หมุนนี่100 360นะครับ ขากางได้ ก็จะกางได้ไม่ได้เยอะเวอร์นะ แต่ก็ไม่ได้น้อยเลยนะครับอ่ะก็ขาก็เตะขึ้นได้ประมาณนี้ประมาณนึงนะครับนะ เข่าก็เป็น double joint นี่ อ่ะทีนี้รองเท้าบูทก็เหมือนกันนะครับ นี่หมุนอย่างนี้ไป ข้างๆได้แล้วก็ข้างหน้าข้างหลังนี่ไปไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าจะบอกก่อนว่า Chyna เนี่ยอันนั้นนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นะ ที่ผมเซอร์ไพรส์เรื่องหนึ่งเลยคืออะไร คือ เรื่องข้อต่อเขาซ่อนนะฮะ โดยปกติอะลองไปดูถ้าท่านมีโมเดล Mattel นะ แต่ผมอันนี้ผมอาจจะไม่แน่ใจนะ แต่ว่าหลังๆอ่ะคือปกติมันจะมีเป็นแบบ เนี่ยเป็นตุ่มเป็นตุ่มตามแขนขามันจะเต็มไปหมดเลยไหมเฮ้ยแต่ตัวนี้ไม่มีเว้ยซ่อนหมดเลยอ่ะ อันเนี้ยน่าประทับใจมากนะครับ ซึ่ง อย่างที่ผมเล่นสมมติผมเปรียบเทียบกับงานพวก SHF นะ เขาซ่อนหมดใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลางอเข่าเนี่ย ทางพวกงานญี่ปุ่นเนี่ยมันจะทำเข่าแบบเวลางอเนี่ยทำเหมือนไม่ได้งอเหมือนเนี่ยมันจะไม่มีรอยต่อเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ได้ยินไหม เนี่ยเขาจะทำเรียบได้เลยนะฮะเป็นการออกแบบ ดังนั้นผมคิดว่า ถ้างาน Mattel ที่มีราคา ประมาณนี้แล้วก็สามารถซ่อนจอยได้ขนาดนี้เอ้ยผม happy นะนึกออกใช่ไหมเดี๋ยวอีกหน่อยก็ขอให้พัฒนาเรื่องของการซ่อนจอยตามข้อศอกตามเข่าเพราะมันก็ไม่ได้นักมวยปล้ำทุกตัวที่ไม่ได้ใส่สนับศอกแล้วมันบังให้นะ โอเคไหมนะครับผมก็เลย คิดว่าเนี่ยคือ เป็นอะไรที่แอบประทับใจใน Chyna ตัวนี้คือเซอร์ไพรส์หลายจุดนะครับเนาะตรงเรื่องของข้อต่อตรงนี้ที่ขยับได้นะครับ แล้วการซ่อนจอยเนาะแล้วก็เป็นหุ่นผู้หญิงที่แบบ เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นไปได้นะ ผมจะลองถ่ายแบบเวลาสู้กับผู้ชายดู ซึ่งผมว่าแบบน่าจะทำได้ดีเลยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะสมมติผมทำท่าแบบ เตรียมพร้อมสู้เงี้ยเนี่ยนี่ก็เหมือนแล้วเนี่ยใช่ไหม เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็ได้แล้วอ่ะเออนึกออกไหมหรือว่าจะทำท่าแบบ ท่ายกต่างๆเนี่ยผมว่าโอเคขึ้นเยอะเลยจากที่ผมทำจากที่ผมเคยสัมผัสเป็นโมเดลของพวกดีว่าหรือว่าเป็น Women Superstar นะครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า Accessory เนี่ยนะครับมีอะไรกันบ้างนะฮะอ่ะอย่างแรก นี่เลยเข็มขัด Women's โอเค ซึ่งเข็มขัด Women's ก็เข็มขัด Mattel ทั่วๆไปแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าตัวนี้มันจะเป็นด้านนะฮะอันนี้ผิดหวังเล็กน้อยนะครับถ้าเป็นเงาก็จะดีมาก นะก็อันนี้เสียดายนะครับอุตส่าห์มากับ Chyna ทั้งทีนะโอเค อันแรกมาทีนี้ อันต่อไปเนี่ยนะครับก็จะเป็นมือให้เปลี่ยน นะครับ นี่เลยนี่เป็นอย่างนี้ นะครับนะมือเป็นหมัดเป็นกำหมัดแล้วก็แกนตรงนี้ก็จะแข็งมากนะครับนะไม่ต้องกลัวมันหักเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะ เปลี่ยนมือให้ดูเล็กน้อยนะครับ นะ จะเปลี่ยนมือให้ดูเล็กน้อย นี่อย่างนี้นะครับก็สามารถชกได้ด้วย อย่างนี้นะหรือแบบทำท่าดีใจนะครับเย่นะอ่ะเดี๋ยวขอเข็มขัดแป๊บหนึ่งนะ เอาเข็มขัดมานะครับก็ถือเข็มขัด อย่างนี้ได้ แป๊บหนึ่ง เคยบอกไว้แล้วว่าคนดู Inringz ต้องใจเย็น นี่เย้ ได้แล้วได้แจมแล้วเย่เย่ อันนี้ Chyna ไม่ได้พูดนะ <laughs> ผมพูดเอง อ่ะอะไรประมาณนี้นะดังนั้น จริงๆ accessory เขาจะมีแค่นี้แต่ว่าที่มันจะเพิ่มเติมเนี่ยมันจะมี เป็น buff นะครับของ Build a Figure นะครับ จะเป็นแขนสองข้างแบบนี้ของ Paul Ellering นี่ นะครับเป็นแขน แล้วก็คือซื้อตัวอื่นเนี่ยในเซตเนี่ยมันจะมี Goldberg Edge แล้วก็มี Shawn Michaels นะครับก็จะได้แต่ละ part เนาะแล้วก็จะมีไอตัวหุ่นเชิดนะฮะนี่เลย นะครับ ทีนี้ไอหุ่นเนี่ยมันจะมีตรงนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเล่นอย่างนี้นะเข้าใจว่านี่เสียบเข้าไปอาจจะไม่ต้องถอดมือนะอาจจะอย่างนี้ได้เลยหรือเปล่า ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับถ้าเกิดใคร รู้วิธีเล่นแต่น่าจะเป็นอย่างนี้แหละเข้าใจว่านะครับนะ โอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็น ทางด้านของ accessory ต่างๆนะครับที่ Chyna ตัวเนี้ยมีมาให้เนาะซึ่ง ก็ถือว่า ถ้าความคิดผมก็คือน้อยไปหน่อยนะครับอยากให้มีอะไรรู้ไหม ผมเอางี้ พูดพร้อมกันนะครับถ้าเกิดใครเป็นแฟนคลับ Chyna นะใครเป็นแฟนคลับ Chyna อยากให้แถมอะไรครับพูดพร้อมกันครับ1 2 3บาซูก้า <laughs> ใช่ไหม อยากให้แถมบาซูก้ามากนะครับแต่ผมจำไม่ได้จริงๆว่า WrestleMania 17 นะยิงบาซูก้าหรือเปล่าแต่ว่าโดยทั่วไปโอ้โหโคตรเท่เลย Chyna ยิงบาซูก้านี่แบบเท่มากนะครับนะก็ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้แถมแต่ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคครับก็ดังนั้นนะครับก็ สำหรับ Chyna ตัวนี้ก็จะแถมประมาณนี้ครับสำหรับ Chyna ตัวนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเนาะก็หลังจากที่เรามี Chyna ที่เป็นBattle Pack นะครับไม่ใช่ Battle Pack ดิมันเป็นแบบ Elite 2 Pack คู่กับ Triple H นะครับแล้วก็มาเป็นตัวนี้ตัวเดี่ยวๆเนาะนะครับแล้วก็มีทางด้านของบัฟนะครับตัว Paul Ellering นะครับ ตัวผมต้องบอกก่อนว่าตัวฟิกเกอร์ด้วยตัวมันเองเนี่ยก็คือค่อนข้างโอเคนะผมค่อนข้าง happy เลยนะครับนะอาจจะ ก็หลักๆก็คือจะมีเรื่องของที่ประทับใจเนี่ยจะเป็นพวกการซ่อนจอยต่างๆนะฮะแล้วก็การขยับเนี่ยที่ขยับได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะในขณะที่ผมเคยเล่นพวกดีว่าตัวอื่นนะฮะเดี๋ยวต้องหาดีว่าตัวอื่นมาลองเล่นมั่งแล้วล่ะนะครับที่ เป็นรุ่นใหม่ๆนะฮะว่าเปรียบเทียบแล้วเป็นยังไงนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปเนาะก็ค่อนข้างประทับใจกับ Chyna ตัวนี้โดยเฉพาะจริงๆแล้วเนี่ย Chyna เนี่ยนะครับถ้าหน้าเหมือนนี่ก็คือได้เขาเรียกว่าชนะเลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเหมือนเลยนะครับนะเป็นใช้ True Effect ด้วยนะครับนะก็ค่อนข้างจะแนะนำเลยนะครับตัวนี้ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะก็ลองหาซื้อกันได้นะครับนะถ้าเกิด ต้องบอกก่อนนะว่าช่วงนี้เนี่ยตอนนี้มันปีอะไรวะปี 2021 นะครับกลางๆปีแล้วนะครับนะก็น่าจะยังหาได้อยู่น่าจะรับเพียได้อยู่แต่ถ้าใครมาดูหลังจากนี้นานๆไปลองถามแล้วมันไม่น่าจะมีแล้วนะครับเพราะว่าตัว Chyna เองก็เป็นฟิกเกอร์มวยปล้ำที่หลายคนรอคอยนะครับว่ากว่าจะได้ลิขสิทธิ์มาผลิตเป็นฟิกเกอร์มวยปล้ำเนี่ยโอ้โหต้องบอกก่อนว่าตอนเธอมีชีวิตอยู่เนี่ย มันมีการเมืองเนื้อเรื่องมากมายเนาะที่ทำให้ Chyna เนี่ยไม่ได้อยู่ใน WWE นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ทุกอย่างก็จบไปหมดแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโมเดลที่ควรค่าแก่การสะสมมากๆนะครับสำหรับ Chyna ตัวนี้เนาะโอเคครับสำหรับ เทปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะฮะการรีวิว Chyna ตัวนี้แล้วก็เทปต่อไปจะเป็นอะไรนะครับนะแล้วก็ฝากร้าน Wrestling Fix Thailand ไว้ด้วยนะครับใครอยากได้โมเดลฟิกเกอร์มวยปล้ำตัวไหนลองสอบถามกันเข้ามาดูได้เลยนะครับย้ำนะครับขอตัวที่ใหม่ๆหน่อยนะครับนะอย่างเช่นพวก Elite ใหม่ๆหรือว่า ลองเข้าไปดูที่เว็บ ringsidecollectibles.com ก่อนก็ได้นะครับนะแล้วก็ลองสอบถามราคากันเข้ามาดูนะครับเราพร้อมจัดส่งให้ท่านนะครับราคาที่บอกไปจะเป็นราคารวมส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับแล้วก็ยินดีให้บริการนะครับเปิดมาจะ10 ปีแล้วนะเดี๋ยวจะมีฉลอง10 ปียังไงติดตามหน้าเพจไว้ด้วยติดตาม YouTube ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูวิดีโอนี้จบแล้วนะครับแล้วต้องการอยากจะมีโมเดลสวยๆนะครับฟิกเกอร์มวยปล้ำดีๆแบบนี้นะครับสามารถเข้ามาที่เพจ Wrestling Fix Thailand ได้เลยนะครับเรารับ Pre-order ฟิกเกอร์มวยปล้ำงานกล่องนะครับจากอเมริกานะครับดังนั้นเข้ามาที่เพจนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ